เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสนจากรูปภาชนะทั้งสี่บรรจุของเหลวชนิดเดียวกันที่ระดับสูง H เท่ากันข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง นะครับ หนึ่ง ความดันเกจที่ก้นภาชนะทุกใบเท่ากัน นะ สอง ความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะทุกใบเท่ากัน นะครับ สาม ความดันสมบูรณ์เฉลี่ยที่ด้านข้างของ ภาชนะนะครับเป็นครึ่งหนึ่งของความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะ นะครับใช่หรือไม่ก็คือ เอาง่ายๆก็คือให้ดูว่าข้อความแต่ละข้อมันถูกหรือผิดแค่นั้นแหละนะครับเออเราก็ลองมา ตรวจสอบดูนะ อันแรกความดันเกจที่ก้นภาชนะทุกใบเท่ากันหรือไม่นะเออเราก็มาดูอย่างนี้ครับ คือความดันเกจเนี่ย นะดูข้อหนึ่งนะความดันเกจเนี่ยเราสามารถหาได้จากสูตร rho G H ถูกไหม rho คือความหนาแน่นของของเหลวนะครับ G ก็เป็น เก้าจุดแปด อ่ะนะเป็นค่าคงตัว H เนี่ยก็คือระดับความลึก นะ ทีนี้ข้อสังเกตสูตรเนี้ยเนี่ย นะเราสามารถหาความดันเกจได้ จากความหนาแน่นแล้วก็ความลึกนะ G มัน เก้าจุดแปด ตายตัวอยู่แล้วถูกไหม ความหนาแน่นของของเหลวในข้อนี้มันเท่ากันนะของเหลวทุกอันเท่ากัน นี้ที่ก้นของภาชนะเนี่ยมันลึกลงมา h เท่ากัน เออ คำถามคือ ความดัน ของภาชนะที่รูปร่างแตกต่างกันนะความดันที่ก้นหมายถึงความดันเกจนะมันจะเท่ากันไหมครับ คำตอบคือเท่ากันเพราะว่า ความดันเกจเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างภาชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดของก้นภาชนะ นะครับ ถ้าแรงดันนะใช่แรงดันนะขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้าตัดแต่ความดันนะความดันเกจขึ้นอยู่กับความลึกเท่านั้น นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างภาชนะเพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งเราก็ตอบได้เลยนะครับเออ นะเอาอย่างนี้เราอ้างเราเราอธิบายนิดนึงนะครับเออจากสูตร นะความดันเกจ ขึ้นกับ นะ ความ หนา แน่น ของของเหลว และระดับความลึก จากผิว ของเหลว เท่านั้น นะไม่ขึ้นกับรูปร่างภาชนะ อืม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่า นะครับเพราะฉะนั้นความดันเกจ ที่ ก้นภาชนะทุกใบเท่ากันนะครับเออ อืม อ่ะอันนี้เป็นคำอธิบาย เอาโอเคทีนี้เราสรุปเป็นคำตอบอย่างนี้ก็ได้ครับ เออข้อความที่หนึ่งนะครับ ข้อความหนึ่ง ถูกต้อง นะครับ อืมความดันเกจที่ก้นภาชนะทุกใบเท่ากัน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ภาชนะทุกใบ บรรจุ อะไรของเหลว ชนิด เดียวกัน นะ และระดับ ความลึก จากผิว ของเหลว เป็น H เท่ากันเอออ่ะเพราะฉะนั้นข้อความที่หนึ่งก็คือถูกต้อง นะดังนั้นความดันเกจเราสรุปให้อีกทีหนึ่ง นะครับเออดังนั้น ความดันเกจนะทวนคำตอบให้อีกทีหนึ่ง ที่ก้น ภาชนะ ทุกใบ เท่ากันเออโอเคนะเราก็สรุปคำตอบเป็นอย่างนี้ ข้อความหนึ่งถูกต้องเพราะภาชนะทุกใบบรรจุของเหลวชนิดเดียวกันและระดับความลึกจากผิวของเหลวเป็น H เท่ากันดังนั้นความดันเกจที่ก้นภาชนะทุกใบจึงเท่ากันเอาละข้อที่หนึ่งเราก็ตอบเป็นแบบนี้ นะ ต่อข้อที่สองครับเออ นะข้อที่สองนี่คือยังไง นะข้อที่สอง ความดันสมบูรณ์ ก็หาได้จากเอาความดันบรรยากาศ พี ศูนย์ บวกกับความดันเกจ นะครับเออ พี จี หรือเขียนอย่างนี้ความดันสมบูรณ์ก็เท่ากับ พี ศูนย์ บวก โร จี เอช นะทีนี้ภาชนะทุกใบเนี่ยมันอยู่ในอากาศเดียวกันใช่ไหมตั้งใกล้กันเนี่ยนะอยู่ในระดับ อากาศความดันบรรยากาศเนี่ยเดียวกัน นะอยู่ใกล้กันเลยระดับน้ำทะเลเดียวกัน เออ เพราะฉะนั้นความดันบรรยากาศของ อะไร ที่อยู่บนภาชนะทุกใบเนี่ยมันเท่ากันหมด นะก็แล้วก็ความดันเกจของภาชนะทุกใบมันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยว่า นะเออ เดี๋ยวเขียนคำอธิบายก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเป็นคำตอบให้ นะครับจากสูตร นะครับ พบว่า ความดัน สมบูรณ์ ขึ้นกับ ความ ดัน บรรยากาศ และความ ดันเกจ เออ นะครับ ถ้าภาชนะ ทุกใบ มี พี ศูนย์ ซึ่งเป็นความดันบรรยากาศและ พี จี เท่ากัน นะหมายถึงที่ก้นภาชนะ ความดันสมบูรณ์จะเท่ากันด้วย อ่านี่เป็นคำอธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสรุปเป็นคำตอบได้เลยว่าความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะทุกใบเท่ากันนะข้อความ สอง นะครับถูกต้อง เพราะอะไรครับเออ เพราะ ที่ก้น ภาชนะ ทุกใบ นะ มี ความ ดันเกจ และ ความดัน พี ศูนย์ ก็คือความดันบรรยากาศ เท่ากัน ดังนั้นเดี๋ยวทวนคำตอบให้อีกรอบหนึ่ง ดังนั้น ความดันสมบูรณ์ ที่ก้น ภาชนะ ทุกใบ นะเท่ากัน เอาละจบนะครับข้อที่สอง ตอบอย่างนี้ครับข้อความสองถูกต้องเพราะที่ก้นภาชนะ ทุกใบมีความดันเกจและความดันบรรยากาศเท่ากันดังนั้นความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะทุกใบจึงเท่ากันด้วยนะครับเอาละจบไปสองข้อนะครับต่อที่ข้อ สุดท้ายที่ข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ยความดันสมบูรณ์เฉลี่ยที่ด้านข้าง ภาชนะเป็นครึ่งหนึ่งของความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะใช่หรือไม่นะครับเออข้อสามความ เอ่อ ค่อยเปรียบเทียบระหว่างความดันเฉลี่ยด้านข้าง นะครับ คือความดันเฉลี่ยด้านข้างภาชนะเนี่ยนะครับเออ นึกภาพนะ เออที่ภาชนะทุกใบเนี่ยนะครับมันมีความดันที่ทำด้านข้างภาชนะเนี่ยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความลึก นะครับเออความดันมันขึ้นอยู่กับความลึกบนบนเนี่ยมันลึกลงมาน้อยใช่ไหมเออความดันสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะน้อย นะครับ P ด้านบนเนี่ย น้อย พอลงมาด้านล่างหมายถึง P ด้านข้างนะ P ก็จะมากขึ้น นั้นความดันที่ก้นเนี่ยจะมากสุดนะขึ้นอยู่กับระดับความลึกไง อันนี้ P มากสุด เออที่ก้น ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราเอาความดันด้านข้างเนี่ย จากน้อยสุดมามากสุดลงมาด้านล่างเนี่ยที่ทำต่อผนังภาชนะนะเออ เอามาหาค่าเฉลี่ยจากน้อยสุดมามากสุดเนี่ยหาค่าเฉลี่ยมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของความดันที่ก้นใช่หรือไม่นะครับอ่ะเราก็เอาอย่างนี้ก่อนนะครับหา P เฉลี่ย ด้านข้าง หา P เฉลี่ยด้านข้างก็หาไงครับเราก็ P เฉลี่ย นะครับก็ หาได้จากเอา P บนสุดน่ะก็คือ P น้อย บวกกับ P มาก แล้วก็เอามาเฉลี่ยก็มาหารสอง นะครับเอา P น้อยสุดกับมากสุดเนี่ย ตรงกลางไม่ต้องก็ได้นะมากสุดกับน้อยสุดมาบวกกันหารสองนี่เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยอย่างง่ายในกรณีที่ ความดันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในลักษณะที่มันสม่ำเสมอนะก็จับบวกกันหารสองได้ นะครับ อ่ะทีนี้ P น้อยเนี่ยปกติ P เนี่ยมันหาได้จาก พี ศูนย์ บวก rho จี เอช ใช่ป่ะแต่ที่ P น้อยสุดก็คือสมมุติเป็น P ที่ผิวของเหลวเลย นะ เอ่อ H ก็จะเป็นศูนย์นะครับกรณีที่เป็น P ที่ผิวของเหลวงั้นเราก็จะได้ว่า P น้อยเนี่ยนะก็จะได้เป็น พี ศูนย์ อย่างเดียว นะครับ H เป็นศูนย์ก็ความดันเกจ rho G ตัวนี้เป็นศูนย์ไปเลยนะ พี ศูนย์บวกศูนย์ก็เหลือ พี ศูนย์ นะครับในกรณีของ P มากนะครับเออ P มากเนี่ยเราก็หาได้จาก P เท่ากับ พี ศูนย์ บวกด้วยสมมติถังมันสูง H เออมันลึกลงมา H นะลึกมากสุดสุดเป็น H ก็เป็น rho G H นะครับเออ นะโจทย์บอกลึกมาสุดที่ก้นเนี่ยเป็น H ถูกไหม เออเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ P เฉลี่ยของเราก็คือ P น้อยก็ พี ศูนย์ บวกกับ P มากก็คือ พี ศูนย์ บวกด้วย rho G H แล้วก็เอามาหารสอง นะครับเออ อ่ะทีนี้เราจะได้ P เฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ เออ P เฉลี่ยเป็น พี ศูนย์ บวก พี ศูนย์ ก็เป็นสอง พี ศูนย์ บวกด้วย rho จี เอช นะส่วนสอง นะตัวส่วนมันร่วมกันแบบนี้เราแยกเป็นอย่างนี้ครับ สอง พี ศูนย์ ส่วนสอง บวกด้วย rho จี เอช ส่วนสองเออ สอง สอง ตัดก็ได้เป็น พี ศูนย์ บวกด้วย rho จี เอช ส่วนสองอันนี้คือ P เฉลี่ย อ่าต่อไปเรามาหา ครึ่งหนึ่งของ ความดันสมบูรณ์ที่ก้น หาครึ่ง ของ P สมบูรณ์ ที่ก้น ภาชนะ เออ นะความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะเนี่ย นะครับเออหาได้จากอะไรครับ P สมบูรณ์ที่ก้นภาชนะก็หาได้จาก P เท่ากับ พี ศูนย์ บวก rho จี เอช นะอันนี้คือความดันที่ก้น ถ้า P ครึ่งหนึ่งนะ P ครึ่งก็เท่ากับเอา พี ศูนย์ บวก rho จี เอช เนี่ยมาหารสอง ถูกไหมอันนี้ P ครึ่งหนึ่ง ที่ก้นภาชนะนะความดันสมบูรณ์ที่ครึ่งหนึ่ง นะครับ อ่ะเราจัดรูปนิดหนึ่ง เราก็จะได้ว่าความดันสมบูรณ์ที่ครึ่งหนึ่งของภาชนะก็สองก็แยกตัวส่วนเป็นอย่างนี้ครับ พี ศูนย์ ส่วนสอง บวกด้วย rho จี เอช ส่วนสอง เท่าไหมครับ สรุป เท่ากันไหมเหมือนกันไหม ระหว่าง P เฉลี่ยกับ P ครึ่งไม่เหมือน นะครับพจน์พจน์ท้ายเหมือน rho จี เอช ส่วนสอง rho จี เอช ส่วนส่วนสองแต่พจน์หน้าเนี่ยไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า นะครับเออ P เฉลี่ย ไม่เท่ากับ P ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้เลยว่า เออข้อนี้เราสรุปเป็นคำตอบ ยังไงดีนะข้อสามตอบ ข้อ ข้อความ สาม ผิด นะครับ นะข้อความสามผิดความดันเฉลี่ยที่ด้านข้างนะภาชนะ ไม่ได้เป็นครึ่งหนึ่งนะไม่ได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของความดันสมบูรณ์ที่ก้น นะเออ ผิดเออ ความดัน สมบูรณ์ เฉลี่ย ด้านข้าง นะครับ ไม่ได้เป็นครึ่งหนึ่งของความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะ ไม่ เท่ากับครึ่ง หนึ่ง ของที่ก้น ภาชนะเออ เนี่ยเห็นไหมมันไม่เท่ากัน นะความครึ่งหนึ่งของความดันเฉลี่ยที่ก้นภาชนะเนี่ยเป็น พี ศูนย์ส่วนสองบวก โร จี เอช ส่วนสองแต่ว่าความดันเฉลี่ยเนี่ยมันเป็น พี ศูนย์บวก โร จี เอช ส่วนสองนะมันไม่เท่ากัน โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าข้อความสามผิดนะความดันสมบูรณ์เฉลี่ยด้านข้างไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของที่ก้นภาชนะ นะครับ ไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของความดันสมบูรณ์ที่ก้นภาชนะ นะครับเอ่อของอ่ะเขียนถูก ไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของ ของ ความ ดัน สมบูรณ์ ที่ก้นภาชนะ อ่าเราก็ตอบไปอย่างนี้ก็ได้ครับข้อสามสรุปคำตอบแสดงอันนี้ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าเวลาสรุปก็สรุปเป็นคำตอบข้อความสามผิดเพราะความดันสมบูรณ์ เฉลี่ยด้านข้างไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของ อ่าที่ก้นภาชนะ นะอ่ากล่าวคือไปนิดนึงนะ กล่าวคือ ความดัน เฉลี่ย หมายถึงความดันสมบูรณ์นะ ความดันสมบูรณ์ ความดัน สมบูรณ์เฉลี่ยหมายถึงความดันสมบูรณ์ ความดันเติมคำว่าสมบูรณ์ไปนิดนึง ความดันสมบูรณ์เฉลี่ย นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ พี ศูนย์ บวก โร จี เอช ส่วนสอง นะในขณะ ที่ ครึ่งหนึ่ง ของความ ดัน สมบูรณ์ ที่ก้นภาชนะ เป็น พี ศูนย์ ส่วนสอง บวก โร จี เอช ส่วนสอง นะมันไม่เท่ากัน โอเคนะสรุปเราสรุปกันกี่ครั้งนะเนี่ยตอบอย่างนี้ครับจะเรียบเรียงคำตอบข้อความสามผิดความดันสัมบูรณ์เฉลี่ยด้านข้างไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของความดันสัมบูรณ์ที่ก้นภาชนะกล่าวคือความดันเฉลี่ย ความดันสัมบูรณ์เฉลี่ยนะครับด้านข้างนะเออตกคำว่าด้านข้างไปอีกอ่ะไปเขียนเองแล้วกันความดันเฉลี่ยความดันสัมบูรณ์เฉลี่ยด้านข้างภาชนะเนี่ย นะเป็น พี ศูนย์ บวกสอง โร จี เอส ส่วนสองในขณะที่ครึ่งหนึ่ง ของความดันสัมบูรณ์ที่ก้นภาชนะเป็น พี ศูนย์ ส่วนสองบวกโร จี เอส ส่วนสองนะครับโอเคนะ